สวัสดีครับ เต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ อันนี้พระมารูปเดียวนะครับ
ทำไมแก้มน้องเหมือนน้ำลายออกจังวะ
นั่นไม่ใช่ นั่นมันคือตังค์ให้หลวงตานะ
ไป ไป ใส่สิ ใส่
น้องไป เอาไป เอาอยากให้
ตี
เอาอุ้มเอาไป
หน้า
มาจับสิ จับดีๆ จับดีๆ อุ้มดีๆ อุ้มดีๆ นะ ระวังตกนะ
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
บรรยากาศใส่บาตรยามเช้านี้ วันนี้พระท่านมารูปเดียวนะครับ อีกรูปหนึ่งท่านนู่นเดินไปแล้ว เลยสี่แยกไปแล้ว สี่แยกไม่มีใครใส่ สี่แยกไม่มีใครใส่ ท่านเลยเดินยาวไปเลยนะครับ มาชมบรรยากาศท้องทุ่งนายามเช้านี้ พี่น้องดูสิ เมฆ วันนี้มีเมฆหมอกบัง แต่ว่า <laughs> ข้าวโขลงของพระพิรุณไม่มาโปรดชาวโลกสักทีเนาะ สงสัยไปทำอะไรอยู่เนาะ พระพิรุณ <laughs> ทำให้ผิดฟ้าผิดฝนนะ จากที่เคย <laughs> <laughs> อ๋อแซวกัน แซวกัน <laughs> โอ้ยแอดมินน้อย แอดมินน้อยอุ้มหลานมาแล้วนะพี่น้อง ว้าย <laughs> ปุกลุกปุกลุกปุกลุก แอดมินน้อยมาอุ้มหลานแล้ว สวัสดีครับสิสวัสดีครับสิสวัสดีครับโอ้ย <laughs> เช้านี้เต่าทอง ชาแนลก็
ข้าวแห้งหมดตายแล้ว
ฝากคลิป พี่น้องได้ดูได้ชมนะครับ
ตายแล้ว
อย่าลืมนะครับดูชม ติดตามกดไลค์เต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับสวัสดีครับ